ครับวันนี้ผมพามาดู ลืมบอกคลิปเลย เปลี่ยนคลิปแล้วสารเอ้ยไม่ใช่ หลุดปากเยอะไม่ใช่สารคาม ดัมซิ่งไทยแลนด์1นี่ผมพามาดูมารีวิว พามาดูดิ พามาดูแบ็คโฮ กับรถดำนะ โอเคเริ่มแรกดิโอ้ตรงไหนดิ ไหนก่อนเดี๋ยวประตูดิ อันนี้ก็เป็นประตูดำนี่ก็แปลสามชานะครับ นี่ก็ สติกเกอร์ลุ้นโชคทองนี่ก็สติกเกอร์เหมือนกันครับอ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็ กระจกนาซาครับ นี่ครับกระจกนาซาครับ อันนี้ก็สติกเกอร์ลูกกระตาอันนี้ตาอีโน่นะ แล้วอันนี้ไฟจิกไฟจิก โอเคแบ็คโฮ แบ็คโฮครับ นี่ก็เป็นแบ็คโฮครับ อันนี้สติกเกอร์เขียนว่า ECU Shop อันนี้ก็เป็น
แล้วโชว์ไว้ฝุ่นเกาะหมดเลย
อันนี้คือยี่ห้อโปลิกนะครับยี่ห้อโปลิก นี่ครับยกนี่ ก็ได้นะ แล้วขนแบ็คโฮด้วยนะ แล้วขนแบ็คโฮนี่ อย่างเท่นะอย่างเท่ เท่นะครับพาแค่นี้แหละ บ๊ายบาย